สวัสดีครับ ช่องพี่เสือให้โชคนะครับ วันนี้พี่เสือพากิน อี พี พิเศษนะครับ พามาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชนะครับ มาดูขนมจีนน้ำยาหม้อปลาร้านะครับ ที่พี่เสือชอบมากนะครับ ให้เป็นร้านอันดับที่หนึ่งในใจพี่เสือเลยนะครับ ในช่วงที่พี่เสือมาทำงานที่โคราชนะครับ ก็จะแวะมาทานเป็นประจำนะครับ นี่ครับ ขนมจีนหม้อปลาร้านะครับ จะเป็นมีมีเนื้อมีเนื้อปลาช่อนนะครับ แล้วก็เนื้อปลากระพง แล้วก็เนื้อเนื้อปลาดุกนะครับ มีสามมีสามน้ำยานะครับ ก็ชื่อร้านก็ชื่อบ้านฮอซอนนะครับ search ในแผนที่ได้เลยหรือ Google ได้เลย ทางอาจจะมายากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสับสนแต่ว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมานะครับ เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าอร่อยมากๆครับ พี่เสือให้เป็นร้านในดวงใจเลย ก็นี่นะครับ อี พี พิเศษนะครับ พี่เสือพากินของดีจังหวัดโคราชนะครับ ขนมจีนน้ำยาหม้อปลาร้าปลาช่อนนะครับ ชุดนี้ที่เห็นนะครับ ที่ทุกๆท่านเห็นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ เป็นน้ำยาปลาช่อนนะครับ เป็นอาหารที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งนะครับ บ้านฮอซอน ก็รสชาติก็ไม่เผ็ดมากครับ เด็กกินได้ คนสูงอายุก็กินได้นะครับ ส่วนวัยกลางคนก็คงจะถูกปาก อร่อยมากครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เสือไปกินที่ไหนอีกก็เดี๋ยวจะมานำเสนอต่อไปนะครับ ของดีโคราชยังมีอีกเยอะครับ